สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย งานของผมเป็นงาน เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยสร้างราชธานีใหม่ในยุค เอ ไอ แล้วก็เป็นการกู้ชาติ ด้วยการตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งที่ทำเอาไว้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาที่ร้าน กาแฟนะครับ ผมเป็นคนแรงงาน นะครับ เป็นคนแรงงานก็อยู่ตามภาษาแรงงาน ก็ร้านกาแฟ ก็อยู่ ข้างถนนนะฮะ เอ่อมองเห็นไหมเนี่ย อ๋อมองไม่เห็นถนน นี่ครับ เป็นถนนนะฮะ ซอยเล็กๆ ก็มากินชาร้อนป้องกันโควิด ยามบ่ายสอง นะครับ ก็จะมาพูด ถึงเรื่อง เปลี่ยนแปลงสร้างประเทศไทยใหม่ นะฮะ ตามรอยพระเจ้าตาก หนึ่งทำไว้โดยประกาศเป็น กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองในยุค เอ ไอ นะครับเพื่อ เปลี่ยนระบบระบอบประเทศไทยใหม่แล้วตั้งราชธานีใหม่ ก็หมายว่า ยุค เอ ไอ เนี่ย ก็เรียกว่าตั้งประเทศไทยใหม่เป็น ชาติผู้นำด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะฮะ ด้านซอฟต์พาวเวอร์นะฮะก็คือเป็นชาติต้นแบบ เป็นเจ้าภาพ ในการสร้างกลุ่มชาติใหม่เรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกนะฮะ ซึ่ง จะใช้ ระบอบการปกครองใหม่ นะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของโลก ระบบ ระบบระบบการปกครองนี้เป็นระบบระบอบการปกครองของ มนุษย์มนุษยชาติจะใช้หลักมนุษยธรรมทำการปกครอง นะฮะเพื่อเปลี่ยนยุค เพราะ ตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่ยุคเจ้าเมืองเจ้าของนครนะเราไม่ต้องถอยไปไกลเอาแค่ยุค เจ้าของนครเมื่อไม่นานเนี่ยนะแล้วก็มาสู่ยุครัฐชาติเนี่ยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนมาแล้วมีขอบเขตมีรัฐชาติแล้วเนี่ยมันเข้าสู่ยุค ปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือยุค ทุนนิยมอ่ะ เพราะก่อนหน้านี้เป็นยุคเจ้าของนครมีสิทธิ์มีอำนาจหมด นะเจ้าของนครนะฮะก็คือ มีระบบกษัตริย์นะ เป็นเจ้าครอบเจ้าครองทั้งหมด พูดก็เป็นกฎหมายแต่พอโลกมัน โลกมันทันสมัยขึ้นอ่ะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันโลกมันกว้างขึ้นแล้ว มัน ใช้ การปฏิวัติอุตสาหกรรมใหม่ว่ามันต้องมีระบบการซื้อขายเศรษฐกิจต้องเดินอย่างเงี้ยมันกลายเป็นระบบทุนนิยม แล้วมันก็ใช้กันมาจนกระทั่งถึงทุกวันเนี้ย ก็ถือว่า ถึงเวลาหมดยุคหมดสมัยนั่นเองอ่าหมดยุคหมดสมัยถึงประเทศไทยจะประกาศตัวเปิดยุคใหม่ไงฮะ ประกาศตัวเปิดยุคใหม่ เป็นยุคของใช้หลักมนุษยธรรมละ หลักที่แล้วใช้หลัก นายทุน นายทุนนะฮะคือทำกำไรกำไรสูงสุด มันเลยทำให้เกิดชนชั้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เอ่อเป็นทุนเป็นผู้ผูกขาด อีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทาสรับใช้ ก็คือพวกเราทั้งหลายใน แรงงานทั้งหลายนี่แหละครับเพราะฉะนั้น เมื่อมาถึงช่วงที่โลกมันเปลี่ยน เพราะว่าเทคโนโลยีโลกมันเปลี่ยนไปอีกยุคหนึ่งแล้วจากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมันเข้าสู่ยุค Data ยุคข้อมูลแล้ว นะแล้วก็มีเทคโนโลยีมารองรับ นะเป็นพวก บล็อกเชนนะเป็นพวกควอนตัม ที่เหล่านี้มันกลายเป็น มันต้องเปลี่ยนยุคอะ ไอ้โลกโลกที่มันเปลี่ยนยุคก็เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีวิทยาการใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเอง ยุคมันเปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนจากเจ้าของที่ปกครองอยู่นะไม่ใช่ มันเปลี่ยนเพราะ เทคโนโลยีหรือองค์ความรู้ประชาชนมันรู้มากขึ้นเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้มันก็จะไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองต่อไปแล้วหมดยุคแล้วฮะที่จะมาเลือกตรงเลือกตั้งนะครับนะ ทีนี้ประเทศไทยมันก็อยู่ในภาวะไม่ต่างกับกรุงศรีนะฮะกรุงศรี ที่จะต้อง จบจบจบลงอ่ะแล้วพระโบราณปลายยุคกรุงศรีก็ ให้ลิขิตไปแล้ว ต่อไปไม่มีกรุงศรีนะ แล้วจะมีเมืองใหม่เกิดขึ้นแล้วเมืองใหม่จะมีกษัตริย์ เรื่องถึงเก้ารัชกาล ส่งแก้ปัญหาชาติ แต่พอถึงรัชกาลที่สิบแล้วไม่ต้อง กลายเป็นมหาชนพาไปปวงชนมหาชนจะพลิกเปลี่ยนประเทศเองเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว เมื่อประชาชนพาไปพลิกเปลี่ยนไปเนี่ยจะกลายเป็นมหาชนที่มี ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันละนึกถึงความเป็นมนุษย์นั่นหมายว่าหญิงชายมีความเท่าเทียมกันละ ดังนั้นผมก็จะเชิญ ตั้งอีกกลุ่มหนึ่งให้ตรงกับบทร้อยกองนะที่มี หนึ่งนารีขี่ม้าขาวควงคทามุ่งสู่ดาวเพราะนั้นก็เชิญ ผู้หญิงมาร่วม ร่วมกู้ชาติด้วย นะเพราะเป็นชายหญิงอ่ะมันมันมัน มันมันเป็นของคู่กันอ่ะเพราะหญิงก็ต้องมาร่วมกู้ชาติด้วยเพราะเป็นเรื่องของมนุษยชาติไงนะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มาเนี่ยก็เชิญมาเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิด เพราะจะต้อง ให้กำเนิดระบบระบอบการปกครองใหม่ด้วยเพราะผู้หญิง เป็นสัญลักษณ์ของแม่ผู้ให้กำเนิด นะ ทีนี้ ผู้ชายก็ ก็เหมือนกับ ผู้มีเชื้อที่จะเกิดก็เหมือนว่ามี แนวทางมีมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีเป็นเชื้อว่างั้นเถอะ นโยบายแห่งรัฐมีวิสัยทัศน์อย่างเงี้ยเป็นเชื้อ นะครับ เราก็เอาทั้ง สองอันนี้มารวมกันเพราะนั้นก็จะมีขบวนของผู้ชายก็เป็นขบวน พระเจ้าตากสองแล้วก็ขบวนผู้หญิงก็ขบวนนารีขี่ม้าขาวนะ ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิง ผมก็เป็นตัวแทนของผู้ชายอย่างเงี้ย มันเป็นมนุษย์ไงมนุษย์มีชายหญิงก็เนี้ย เสร็จแล้วประกาศใช้หลักมนุษยธรรมปกครองหลักมนุษยธรรมปกครองมันก็มาจาก ธรรมาธิปไตยนั่นเองนะ ซึ่งพระพุทธเจ้าให้แนวการปกครองไว้สามแนวทางอยู่แล้วนะครับ อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตยไอ้อัตตาธิปไตยโลกมันใช้อยู่ใช้มานานแล้วอัตตาธิปไตยตัวกูของกูพรรคกูประเทศกูอย่างเงี้ยวงศาคณะญาติกูอย่างเงี้ย ปกครองประเทศมายาวนาน นะ เป็นระบอบเผด็จการนั่นเองเขาเรียกอัตตาธิปไตยนะทีนี้อัตตาธิปไตยเนี่ยพอมาเจอโลกทันสมัยโลกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้น นะครับ เพราะพ่อค้าเนี่ยหรือนายทุนเนี่ยจะมีจะมีกำไรกำไรมันก็ต้องอาศัยแรงงานเนี่ยเพราะฉะนั้นแรงงานก็เลยเข้ามามีส่วนพอมามีส่วนก็ อำนาจแห่งรัฐ มันก็เลย เบนเข็มมาที่ประชาชนนะแล้วพอ ประชาชนรู้มาก ก็เลย นะเขาก็ล้มกษัตริย์กันเป็นว่าเล่นทั้งโลกนะล้มกันเป็นแฟชั่นของโลก อ่าแต่จะมีกษัตริย์ที่เหลืออยู่เป็นมุขของประเทศนั้น ก็แล้วแต่อัตลักษณ์ของแต่ละประเทศนะซึ่งประเทศทุกประเทศต้องมีประมุขอะแต่ว่าจะเป็นประมุขแบบไหนล่ะ ประมุขแบบกษัตริย์เหมือนเดิมไหมเพราะเพราะกษัตริย์ที่ดีก็ต้องมีต่อ กษัตริย์ไม่ดีก็เลิกไปกลายเป็นประธานเป็น president เป็นประเทศที่มี president ทีนี้ประเทศไทยอ่ะกษัตริย์ประเทศไทยเป็นกษัตริย์ที่ดีแต่มันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะเป็น president ก็พยายาม พยายามดื้อดื้อรั้นพยายามตะแบงพยายามพยายามยังไงก็ไม่สำเร็จหรอกเพราะว่า อัตลักษณ์แต่ละประเทศไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ก็ขอให้กลุ่มสามนิ้วอ่ะนะฮะ นะกลุ่มสามนิ้วก็เปลี่ยนทิศทางเสียนะ พวกท่านก็อยากจะสร้างประเทศไทยใหม่ แต่พวกท่านไปเป็นเครื่องมือของ กลุ่ม president นั่นเอง กลุ่ม president ก็เอาประชาธิปไตยมาอ้างบังเอิญประเทศไทยมันไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยไงมันเป็นประเทศเผด็จการ ท่านก็เลยถูก หลอกให้รับใช้เขา นะก็ไปต่อสู้กันแบบอย่างเงี้ยที่เป็นอยู่นั่นแหละสามนิ้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสามนิ้วมาดูงานผมเนี่ยท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนั่นเอง เกิดแสง โสดาบันธรรมาธิปไตยก็คือผู้เกิดแสงสว่างเกิดปัญญานั่นเองเมื่อเกิดปัญญาแสงสว่างก็มาครับ แล้วแสงสว่างที่มาไม่ใช่เป็นแสงลิบหรี่แบบปลายอุโมงค์นิดๆไม่ใช่นะครับ มาสว่างจ้าเลยนะครับเจิดจ้าสว่างจ้าเลยนะครับเมื่อเป็นโสดาบันธรรมไตยท่านดูคลิปผมอะ ดูให้ครบนะฮะ ดูถึงถึงผังดูกันสี่วันเลยให้สี่วันแทนที่ท่านจะไปเรียนสี่ปีเหมือนรัฐศาสตร์ไม่ต้องดูแค่สี่วันอะ ท่านแก้ปัญหาประเทศชาติพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้แล้วไปสร้างชาติมหาอำนาจใหม่ได้ เทียบกับพวกที่เรียนรัฐศาสตร์สี่ปีนะพวกนี้พาประเทศออกจากวงจรอุบาทไม่ได้และสร้างชาติเป็นมหาอำนาจไม่ได้ อันนี้ผมมา challenge เลยนะครับ <laughs> มา challenge ใครที่เรียนรัฐศาสตร์รวมถึงคนที่จบมาแล้วไม่ว่าจะแก่แล้วจบมากี่สิบปีเหมือนกันผม challenge หมดตั้งแต่เด็ก ขณะนี้ที่เรียนอยู่เนี่ยจนถึงแก่แล้ว ผมมา challenge เลยนะครับ ท่านก็รับคำท้าเลยครับเมื่อรับคำท้าก็นั่งดูคลิปผมดูแล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรความสว่างก็สว่างทั้งประเทศเลย ไม่ใช่เราจะมารอพบแสงสว่าง ที่ปลายอุโมงค์ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นแสงลิบหรี่ ที่เห็นก็ลิบหรี่ทั้งนั้นแหละ ไม่ผมไม่ได้ อะไรนะยกตนข่มท่านนะฮะ <laughs> ยกตนข่มท่าน แต่ว่ามันริบหรี่เพราะว่าคนที่จะมาเปลี่ยนประเทศไทย ออกจากวงจรอุบาทเราไป เกิดเป็นชาติมหาอำนาจในยุค เอ ไอ เนี่ยมันเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท่านจะ ท่านนึกภาพก็ไม่ออกหรอกครับท่านจะต้องสะสมองค์ความรู้มาพอสมควร แต่ผมสะสมมาสิบกว่าปีแล้วนะฮะเพราะนั้นมันรู้มันเห็นภาพอะไรมาเยอะแยะแล้ว จึงสร้างเส้นทางไทยมหาอำนาจไว้ให้ท่านอย่างสบายๆท่านก็เพียงแต่มาเข้ามาร่วมแล้วก็ต่อยอด เดินไปเพราะทำมาให้เรียบร้อยแล้วไงท่านไม่ต้องเสียเวลาคิดใหม่ไม่ต้องหรอกครับ นะ ทีนี้งานอย่างผมเนี่ย ไอ้ช่วงที่ เหลืองแดงอ่ะ งานผมเกิดในช่วง คือผมสงสัย สงสัยทำไมมันปฏิวัติกันบ่อยเอ้ยรัฐประหารกันบ่อยวะ ปีสี่เก้านั่นแหละปีสี่ผมเนี่ย เข้ามาเลยหักหักเหเข้ามาเลยหักเข้ามาเลยว่าเอ้ยทำไมมัน ปฏิวัติกันอยู่เรื่อยหรอ เข้ามาเจาะเอาชัยจึงจะรู้อ๋อ เสร็จแล้วก็มายุค พอรู้แล้วก็ไปอธิบายเขาก็ฟังก็ไม่รู้เรื่องฮะเพราะว่าคนไทยยังเข้าใจว่าเราเป็นชาติ ประชาธิปไตยอยู่ในทั้งที่เป็นเผด็จการ พูดกันไม่รู้เรื่องฟังฟังกันไม่รู้เรื่องเขาฟังยังไงก็ไม่รู้เรื่องจนกระทั่งท่านต้องเจอด้วยเองอ่ะอย่างที่ พวกดารงดาราหรือใครกันแล้วแต่ที่เคยไปเชียร์ทักษิณอ่ะ วันต่อมาอ้าว เสียคนอีก ไปเชียร์กลุ่มไหนก็เสียหมดไปกปสก็เสีย ไปเชียร์ประยุทธ์ก็เสียถ้าไม่ใช่ไปเชียร์ใครก็เสียหมดไอ้ที่มาปกครองประเทศเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นเผด็จการทั้งคู่ เพราะประเทศไทยเนี่ย มันตั้งประเทศมาผิด ไม่เขาไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกจึงตั้งประเทศมาผิดไง เมื่อผิดแล้วเนี่ยประชาชนไปเชียร์ข้างไหนมันก็ผิด มันขึ้นอยู่ว่าช่วงนั้นใคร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 ครอบครองอำนาจอยู่มันผิดทั้งคู่ผิดหมดเลย ดังนั้นประชาชนไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่พึ่งอ่ะไปอยู่ข้างไหนก็ผิดหมด เพราะประเทศไทยมันตั้งหลักมาผิดไงมันผิด มันอยู่บนเส้นทางที่ผิดเพราะมันใช้ ไอ้ เผด็จการสองรูปแบบเผด็จการรัฐสภากับเผด็จการมีอาวุธคือทหารส่วนสองอันนี้เขาผลัดกันอยู่ เขาผลัดเปลี่ยนกันมาตั้งแต่รเจ็ดนู่นนะฮะเพราะว่าเขา เขาสองฝ่ายเนี่ยเขาล้มรเจ็ดฝ่ายพลเรือนฝ่ายข้าราชบริพารเขาก็แปลงมาเป็นพวก อ่าพรรคการเมืองนะครับ อ่าแต่แล้วทหารก็ยังคือทหารเหมือนเดิมก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอย่างเงี้ยเขามาอยู่สองฝ่ายนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านไปถือ ถือหางข้างไหนก็ผิดหมด หรือไม่มีทหารมายุ่งจะเป็นพรรคการเมืองก็เป็นพรรคการเมืองที่ทะเลาะกันเองซึ่งก็ก็คือเผด็จการอยู่บน รัฐธรรมนูญที่เป็นเผด็จการมันผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ นะครับเอาละรายละเอียดนี้ไปดูข้างในแต่ผมจะ มาบอกว่าเรา ต้องดูคลิปผมเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันตะวันไตเพื่อเป็นแสงเจิดจ้านะ ที่ปลายวงออกไปเจอแสงเจิดจ้าเลยก็หมายว่าดูคลิปผมแล้ว ออกไปข้างนอกเจอแสงสว่างท่านก็เห็นภาพทุกอย่างแล้วว่าจะต้องทำประเทศไทยอย่างไรตาม เส้นขั้นตอนที่ผมให้ไว้ก็จะได้ประเทศใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้การทำอย่างเงี้ยก็ ที่นี่ก็ มันมันเข้าสู่ช่วงโควิดไงก็เลยต้องเสนอให้หยุด เป็น จำศีลหรือ เป็นตัวดักแด้ อ่าถ้าถ้าเรียกเป็นประเทศก็ผมเรียกว่าตั้งครรภ์ประเทศตั้งครรภ์ เพราะคุณผู้หญิงเนี่ย ควรควรจะบอกคนในบ้านนะเออฉันจะตักฉันตั้งครรภ์ฉันท้องแล้วนะ ฉันจะเอาออกระบบระบอบการปกครองใหม่แล้วนะบอกเลยบอกไปในบ้านเลย อ่าในบ้านก็จะได้มาดูคลิปผมก็จะได้เข้าใจก็จะเกิดปัญญาเหมือนกันอ๋อก็จะได้คอยประคบประหงมนะก็คือทุกคนจะอยู่ในบ้าน ที่นี่ให้อยู่เลยสองเดือนสองเดือนตั้งไปเลย นะฮะเดือนแรกนี่ก็ควรจะเข้มข้นหน่อยหมายว่าไม่ไม่ไปไหนเลยเราก็จะมีทหาร มีจิตอาสาส่งอาหาร ในต่างจังหวัดมันทำได้อยู่แล้วแต่ในเมืองนี่ก็ก็เป็นพวกที่อยู่ตาม ชุมชนอ่ะ กลุ่มชุมชนตรงไหนเช่นคอนโดทั้งคอนโดก็มีเจ้าหน้าที่ของคอนโดคอยดูแล ชุมชนไหนหมู่บ้านไหนก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะฮะในเมืองนะฮะในกรุงเทพในจังหวัดใหญ่ๆก็จะต้องเป็นแบบนี้ แล้วกลุ่มชุมชนหัวหน้าต่างๆนะก็จด ชื่อคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยที่ขนาดอยู่ขนาดเนี้ยทุกคนก็มาลงชื่อไว้ ว่าอยู่ที่ชุมชนตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ มันเป็นการลงทะเบียนอ่ะโดยการลงทะเบียนเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมีจำนวนเท่านี้แล้วถึงเวลาเงินเนี่ยมันจะวิ่งไปเข้าบัญชีท่านนะครับ เงิน สี่หมื่นนะคนละสี่หมื่นเดือนละสองหมื่นหยุดสองเดือนเดือนแรกนี่หยุดจริงๆเลยนะครับ หยุดหมายว่าไม่ไม่ถึงขนาดขังตัวเอง ก็อยู่ในบ้านในภายในบ้านอ่ะจะออกไปคอนโดไปไหนก็แจ้งเขาเคลื่อนไหวไปไม่มาก พยายามอยู่ในบ้านให้มากๆเอาหงหารเข้ามาส่งอยู่แล้วถ้าอยากกินนะก็สั่งได้ทางออนไลน์ สั่งเป็นแก๊ปเป็นฟู้ดอะไรนะก็ต้องสั่งมาได้เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าอยู่ที่บ้าน นั่งดูคลิปผมเข้าใจรู้เรื่องแล้วที่เหลือก็ดูข่าวบันเทิงอะไรไป แล้วก็ สนามกีฬาเราควรจะให้ ไปแล้วจำกัดคน ควรเพราะจะอยู่กับบ้านมันกีฬา สนามกีฬาที่โล่งก็ควรจะนั่นเสียนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ป่วย คนที่ป่วยก็ต้องแต่ละชุมชนก็ต้องดูแลกันเองเพราะมีพื้นที่เยอะแยะมากมายนะครับจัดตั้งสนาม เอ่อสนามไอ้ โรงพยาบาลสนามอะเตียงสนามอะไรก็ว่าไปถ้ามีผู้ป่วยแล้วก็ใช้สมุนไพรเป็นหลักในการรักษาเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าเราจะต้อง ชู สมุนไพรเพราะเราจะเป็นไปเป็นครัวโลกเพราะต่อไปประเทศไทยจะไป ตั้งปราสาท The Symphony Thai Food Castle เป็นปราสาทอาหารไทยสี่ภูมิภาค เพื่อจะ เปิดเอ่อ เปิดยุทธศาสตร์การเป็นครัวโลกนั่นเองนะเปิดยุทธศาสตร์การเป็นครัวโลกของไทยเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นสมุนไพร รักษานะครับ เอาอยู่ เมื่อเอาอยู่ในประเทศแล้วเนี่ยพอต่างประเทศเราก็จะไป เพื่อนบ้านเช่น พม่าอย่างเงี้ยต้องไปก่อนเพราะว่ารัฐบาลไม่ดูแลประชาชนก็ไปจัดการพม่าก่อน เราจึงมีลาวเขมรนะครับ อย่างเงี้ยเราทำอย่างนี้ให้โลกได้เห็นว่าประชาชนคนไทย ได้ทำแบบนี้ใช้สมุนไพรเป็นหลักดูแลเพื่อนบ้านอย่างดีนะครับ เพราะว่าต่อไปนี่จะต้องมารวมเป็นชาติไทยใหม่กันนั่นเองนะครับแบบนี้ อ่า นี่คือแผนยุทธศาสตร์ที่เตรียมเอาไว้อ่าเป็นยุทธศาสตร์ของพระเจ้าตากเพราะพระเจ้าตากต้องขยายเมืองนะฮะเป็นราชธานีใหม่ฮะ เมื่อมาเป็นเมื่อมากู้ชาติในยุค เอ ไอ นี่พระเจ้าตากก็จะต้องขยายไปเป็นระดับโลกหมายว่ามีกลุ่มชาติกัลยาณมิตรของโลกเกิดขึ้น นะ สมัยพระเจ้าตากหนึ่งนั้นขยายจากอยุธยา ก็มาเป็นประเทศไทยเพียง สูงสุดก็ไปนู่นสิบสองปันนานะใต้สุดก็มาเลเซียนะครับเป็นแบบนั้น แต่คราวนี้ มันเป็นยุค เอ ไอ มันต้องไประดับโลกอ่ะ <laughs> เพราะนั้นก็จะเกิดกลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกก็จะมี อ่าดีลมีข้อตกลงมีอะไรก็แล้วแต่ซึ่งในสมัยพระเจ้าตากนั้นพระเจ้าตากก็ติดต่อกับต่างชาติอยู่แล้วทำดีลตกลงทำการค้าอย่างธุรกิจแล้วเหมือนกัน ที่นี่ก็เหมือนกันก็ติดต่อทำการค้า สร้างระบบการค้าใหม่นะเป็นทุนแบบใหม่มาแทนทุนนิยมอ่ะ นะเป็นระบบการค้าใหม่ที่มาแทนทุนนิยมเลยเนี่ย นี่คืองานที่ผมออกแบบเตรียมไว้เตรียมไว้ให้ท่านแล้วเตรียมให้ประชาชนชาวไทยทั้งหลายแล้วนะครับ ก็ ยังไงดี ที่เวลาที่เวลาที่เหลือเนี่ย เวลาที่เหลือช่วงนี้มันโควิดมันกำลังระบาดใหญ่มันจำเป็นที่จะต้องเสนอแผนของผม นะฮะ คนละสองหมื่นสองเดือนสี่หมื่น ไอ้เงิน สองล้านล้านบาทเนี่ยมาจากคนละสี่หมื่นคูณห้าสิบล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าสิบล้านคนมันก็ สองล้านล้านบาทเนี่ยสองล้านล้านบาทเนี่ยเงินจิ๊บจ้อยต้องบอกว่าจิ๊บจ้อย นะรีบเอามาประกาศด่วนนะประชาชนก็จะได้ ไม่มากังวลเรื่องทำมาหากินนะครับอุตสาหกรรมทั้งหลายก็ปรับปรุงโรงงานใหม่เตรียมผลิตใหม่ในอีกสองเดือนก็เตรียมผลิตเต็มที่ ช่วง สองเดือนนี้ก็อยู่ไปมีเงินชดเชยให้ อยู่แล้วนะฮะ อ่าหยุดกันไปก่อนประชาชนก็มีเงินเดือนก็ไม่กังวลละคราวนี้ก็จะมา ครับมาตั้งอกตั้งใจไอ้โควิดให้หยุดให้หมด อ่าเดือนแรกเอาอยู่แล้วถ้าเราทำจริงนะเดือนแรกมัน โควิดลดลดลงแน่นอน พอเดือนสองสองเราจะเริ่มฝึกหัดประชาชนแล้ว ว่าแบ่งหน้าที่กันทำอะไรบ้างนะ มีจิตอาสามากขึ้นเพื่อที่จะจัดการประเทศต่างๆแล้วก็ไปจัดการเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือแผนทีนี้แผนนี่ผมต้องการจะเปิดตัววันแม่แห่งชาติวันที่สิบสอง ไม่ทราบจะทันไหมนะครับ สิบสองสิงหาขณะที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่ห้าสิงหานะ ก็หวังว่าคงจะทันนะถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรถึงแม้จะเป็นคลิปตามหลังก็ กว่าคนจะเข้าใจอ่ะมันอาจจะใช้เวลานะก็ขอแจ้งกันตรงนี้ก็ต้องการจะเปิดตัวสิบสองสิงหาถ้าทันนะครับถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นวันแม่แห่งชาติไงเพราะเราจะพาประเทศเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์ เพื่อจะคลอดระบบระบอบใหม่ ที่เป็นประเทศไทยตัวจริงอ่าและประชาชนมีทุนสำรองคนละ สิบสองล้านบาทนะ เอาละ แผนของผมเป็นแบบนี้จะได้รับการสนอกสนใจได้อย่างไรก็ต้องบอกว่า คุณผู้หญิงนี่แหละต้องทำหน้าที่แล้วนะ เขาทำหน้าที่นะฮะ นะเพราะว่านาลีขี่ม้าขาว ก็เชิญคุณผู้หญิงมาเป็นนาลีขี่ม้าขาวของบ้าน นะควงคาถามุ่งสู่ดาว ใครไม่ฟังก็คาถาเป๊ก <laughs> หรือจี้พุงไปที่ตัวก็ได้ให้สะดุ้งให้มาให้มา ให้รู้ว่าเออฉันตั้งครรภ์แล้วนะต้องดูแลอย่างดีนะอ่า เตรียมข้าวของนะ เตรียมอะไรไว้หมดเพื่อจะเกิดระบบระบอบใหม่เอออย่างเงี้ย อ่าเพราะฉะนั้นทั้งบ้านก็ต้องนั่งดูคลิป วิดีโอนะ ถือว่าผู้หญิงทำหน้าที่ถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐนั่นเอง คือผู้หญิงนี่ต้องรีบดูคลิปผมก่อนเลยครับดูแล้วก็เมื่อตื่นรู้แล้วเป็นโสดาบันแล้วนะ ก็ไปเอาคาถาจิ้มพุงคนในบ้าน จิ้มพุงสามีจิ้มพุงลูกหลาน ให้นั่งดูคลิป การดูคลิปและการอธิบายเนี่ยก็คือการถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐของผู้หญิงเนี่ยถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐเพราะว่าใครที่ดูคลิปผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมริตานะ เท่ากับท่านได้อำนาจแห่งรัฐ เมื่อตื่นรู้ท่านก็จะได้อำนาจรัฐแต่ท่านไม่ตื่นรู้ท่านก็ไม่มีอำนาจรัฐเพราะอำนาจแห่งรัฐ มันจะออกฤทธิ์ออกเดชก็ต่อเมื่อท่านตื่นรู้ว่าว่ามีและสั่งใช้เป็นนะอ่านั่นแหละมันจึงจะออกฤทธิ์ออกเดชมันจึงจะเป็นความชอบธรรมที่ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ตื่นรู้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจมันก็ไม่มีความหมายไม่ต่างอะไรกับท่าน ท่านมีรถยนต์ราคาแพงอ่ะหรือมีกุญแจที่จะกดปุ่มระเบิดอะไรก็ได้ควบคุมอะไรก็ได้แต่ท่านไม่ใช้ไงมีกุญแจแต่ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเราเป็นกุญแจ <laughs> วางไว้ก็เดินผ่านไปมาไม่รู้เรื่องอ่ะก็ก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็ไร้ค่า อ่ามันจะมีค่าก็ต่อเมื่อท่านรู้ว่ามันคืออะไรแล้วสั่งใช้เป็นนั่นแหละ เพราะนั้นก็ต้องดูคลิปวิดีโอผมดูแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อ ประเทศเรามัน ถึงเวลาที่ต้องเกิดใหม่แล้วอ่าไม่เอาแล้วระบบเก่าดังนั้นใครที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำดีแค่ไหนนะก็ถึงเวลายกเลิกระบบระบอบไงไม่ได้ไม่ได้มาจากการเกลียดชังนะฮะ ผมเป็นไทยเงียบเป็นไทยเฉยไม่เคยไปร่วมศีรษะกับชุมนุมกับกลุ่มใดๆทั้งสิ้นเลยไม่เลย ทำงานเป็นแรงงานอย่างเดียวนะครับ จนกระทั่งมาถึงยุคนี้แล้วเนี่ยแรงงานก็ต้องออกมาพูดคน คน เฉยไทยเฉยไทยเงียบพูดบ้างท่านก็ควรจะ หยุดทุก ทุกไทยขยันที่เคยทำมาแล้วท่านต้องหยุดฟังแล้วไทยเงียบแล้วนะ ท่านที่ พาคนนำไปทั้งหลายต้องหยุดฟังแล้วนะฮะ เพื่อ ฟังเพื่อจะเกิดปัญญา เป็นโสดาบันใหม่ก็ฟังเพื่อที่จะได้พบแสงสว่างพูดง่าย ทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มนะฮะท่านยังไม่พบเลยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ท่านไม่พบหรอกครับไม่ทุกกลุ่มยังไม่เจอแล้วได้แต่จะคิดจะไปต่อสู้กัน ก็หวังว่าจะเจอแสงสว่างปลายอุโมงค์ ถ้าไม่เจอแล้วถึงเจอก็เป็นแสงลิบหรี่แสงสว่างปลายอุโมงค์ แต่ท่านดูคลิปผมแล้วท่านเจอแสงสว่างเจิดจ้าเลยครับนะเหมือนแสงแดดที่เจิดจ้าตรงเนี้ย ตอนนั้นออกไปให้เจิดจ้าเลยนะ ท่านก็เจอแสงแดดเจิดจ้า เป็นวันฟ้าใส นะครับ แล้วก็จะได้พบกับคุณฟ้าใสด้วยนะฮะคุณฟ้าใสผมเชิญมาเป็น อ่า ประธาน ผู้หญิง นาลีขี่มะขามนั่นเองนะครับเชิญมานะครับ เพราะว่าคำตอบของคุณ ทำให้ ทำให้งานผมสมบูรณ์ขึ้นก็คือว่า มันจะมีนาลีขี่มะขามมาจากไหนเนี่ย <laughs> มาจากคำตอบของคุณนั่นแหละครับแล้วผมก็ สานต่อมา ซึ่งในปีหกสอง ผมเห็นแล้วแล้วก็ทำในปีหกสาม ทำเป็นคลิปแต่ว่าไม่มีใครสนใจหรอกครับงานผมอะนะ ขึ้นชื่อว่าได้คนละสองสามล้านคนก็ไม่อ่านแล้ว บอกกู้ชาติคนก็ไม่เอาอีกนะ บอกกู้ชาติเป็นเพื่อตากไม่มีใครสนใจก็เหมือนว่าไอ้นี่เพ้อเจ้อ นะเหมือนเพ้อเจ้อทำอะไร นะคนไม่สนใจหรอกครับเพราะนั้น เมื่อคนมันไม่สนใจเนี่ยตอนนี้มันมาถึงจุดที่ท่านหมดสภาพกันแล้วทุกกลุ่มไม่ว่าอะไรแล้วแต่หมดสภาพแล้วควรจะสนใจได้แล้ว เลยเพราะสื่อเนี่ยนะครับเพียงแค่สื่อนำคลิปผมไปเสนอแค่นั้นเองโลกเปลี่ยนเลย ท่านไม่ต้องไปเสียเวลา ทำข่าวอะไรก็ไม่รู้ ถ้าผมก็มีเม็ดเงินให้นะครับสื่อนะครับท่านใดไม่พอใจอยู่สถานีข่าวเองออกมาเลยครับ มาที่ผมเนี่ยเรามาตั้งสถานีใหม่ที่นี่มีสิบสถานี ซึ่งมันต้องปฏิวัติประเทศไทยไปสิบเรื่อง นะฮะสิบสถานีนะครับ มีเครือข่ายเยอะแยะแล้วก็มีเม็ดเงินอยู่มากมายมหาศาล ไม่ต้องไปรอทำเรตติ้งสร้างเรตติ้งขายข่าว fake news บ้าๆบอๆอะไรข่าวไร้สาระไม่มี มีแต่ข่าวที่เป็นสาระสิบสถานีข่าวสิบปฏิวัติที่ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นสื่อทั้งหลายขอเชิญนะครับ มาที่เส้นทาง อะไรอันประเสริฐของแอดธรรมาธิปไตยได้แล้วผู้มาสวมบทบาทเป็นเจ้าตากสองกู้ชาติใหม่อีกทีในยุค เอ ไอ ไปเชิญทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ